Mamma ta krim.
อืม
Och, och jag din kappot och din, din, en, din äppeljuice.
อืม
Mamma din kaffe och mamma krim.
อืม
Mm. Mamma pappa taman.
อืมป๊า
Mm.
ป๊าป๊าไปทำงานหม่าม่ากินกาแฟหม่าม่าขายครีมป๊าป๊าไปทำงานหนูกินข้าวโพดน้องหนูนาบอกอืมแล้วก็อะไรอีกคะหนูพูดไทยเก่งนะเหรอ
Mm.
อืมหนูกินอะไรคะน่ะสีเหลืองๆน่ะอะไรคะน่ะ
En gul.
เออสีเหลืองเหมือนกันเลยเอามาให้ดูซิข้าวโพดสีอะไรคะข้าวโพดสีอะไรยกมาให้ดูข้าวโพดสีอะไรคะสีเหลือง
Mycket. สีเหลือง
อืม
och สีเหลือง
อืม
อืม
อืมระวังเดี๋ยวมันดีดปากดีดตาเอาอ่ะ
ต่อสิจ้ะ
อืมหัดพูดไทยใช่ไหม
Ja.
อ่ามาม่าจะสอนพูดไทยนะอ่ะสวัสดีค่ะ
Jag har vi tagit dem.
โอเคเอาออกเอาออกพูดทาดมอะเอาออก
Jag jag tar ta av.
อืมหนูเอาออกแล้วค่ะหนูเอาออกแล้วค่ะพูดไทยกับตามาหนูเอาออกแล้วค่ะ
โอเคค่ะ
อืมท้าดมภาษาสเวนคืออะไรคะถอดออก
ถ้า Nej, men jag vill inte.
อืมอืมพิ ทิศ
Vad det?
ผมหนูสิสวยไหมอะ
Ja.
ชอบไหม
Ja.
ชอบ
Det är inte dig.
เหมือนกันกับมาม่าเลยอ่าโอเคโอเคเหมือนกันกับมาม่าเลยอืม
Oh.
ว้าวหนูนาอยากสวยใช่ไหมเนี่ยอ่า
Nej, men inte dig.
หนูนาอยากสวยใครฟันเหรออืมเดี๋ยวแปรงฟันไหม ยิ้มออกลิ้นก็ออกลิ้นมันออกจากฟันมาเออลิ้นออกจากฟันมาอ่ะบายบายก่อนยกมือสวัสดีค่ะสองนาทีละ
ค่ะ
อืม